สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญ คือพี่
เฟิร์น
กับพี่
อิงครับผม
จากช่อง
หนึ่งร้อยแปดไลฟ์ครับ
ร้อยแปดไล
ใช่แล้ว
ค์
วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม โนโวเทล
โนวาเทล
ระยอง ริมเพ
ริมเพ
รีสอร์ทนะคะ
รีสอร์ท
กลัวพูดผิด
มาเที่ยวกันมาเที่ยวด้วยกัน
ลิปซิงค์เลย
น่ารักมาก
ไหนๆเราก็มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วนะ ก็เลยหาเล่นๆกันดีกว่าเฌอแตมหลับยังอ่ะ
ยังครับยิ้มอยู่
ทำหน้ากุ้มกิ่มมากเลยจะ
ยิ้มอยู่
นั่งนี่นะตุ้ม
เต็ม นี่หมาหรือคนทำไมอ๋อตัวเล็กๆ
ขอย้ายที่นิดนึง
มันคืออะไรครับอันนี้
มันคือเกมหนีบสุกี้ค่ะ เสร็จเล่นกันได้สี่คนเลย
แค่เป็นคนขาย
โอ้
เดี๋ยวเขาจะแข่งกันหนีบ เดี๋ยวเฌอแตมเชียร์นะโอเคนะ
โอ้สมัยก่อนเคยแข่งควงตะเกียบตอนสมัยประมาณสักเจ็ดขวบ
อย่าอย่าไม่ใช่ละ
ฮะ
แพ้ตกรอบแรก
ควงตะเกียบไหมพี่ไม่เคยได้ยินเลย
อ่ะแค่แค่นะ
ควงตะเกียบนะอย่างเงี้ยครับ
จ้า
เติมเสร็จแล้วนะ
พี่ที่เมียไม่เคยได้ยินเพราะอะไรไหมเพราะมันไม่มีแข่ง
นี
พี่เชื่ออีกแล้วเห็นไหม
่
นี่ดาวตัง
เย
โอ้โห้
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่าแข่งห้ายก
อ๋อ
ยกละสามสิบวินาที
ใน
อ๋อ
อ่าแล้วใครใครชนะมากที่สุดคนนั้นชนะ
ดี
อ๋
อ่า
อ่าโอเค
อ
ยกแรกแล้วแต้มอ่ะแต้มก็ปล่อย
อ่าแต้ม
แต่ก็ฟรี
ปล่อยเลยให้มือเลยให้
ก็แข่งด้วยสิ
สไตล์
มือเลย
อ่าแต้มก็แข่งด้วย
ใช้มือได้มันร้อนนะ
อ๋อ สู้ปะสู้ปะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่สุกี้มันร้อนนะใช้มือไม่ได้นะลูก
อ่านี่
เอ้
ใช้ต้องใช้ตะเกียบ
นี่
อ๋อต้องใช้
ย
อ่าทีนี้
ตะเกียบ
สามสิบวินาที
เริ่ม โอ้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเราหมุนหมุนแล้วจ้าหมุนแล้วจ้า
อ๋อเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เฮ้ยมันหนีบยากเหมือนกันนี่หว่า
โอ้โห พี่โกงเลย
พี่ขี้โกงเหรอ
เอ้า
เฮ้ยลื่นนี่หว่า
แต้ม
แค่จังก็มีตะเกียบ
จ้า
อ่า
ทุกคนทุกคนช่วยกัน
อ่า ต้องจับตาดูพี่เป้ดูนะพี่เป้นี่เซียนตะเกียบตัวจริง
มันเก ไม่ได้
เรียนอะไรใช่ไหมอ้าวขอบคุณครับโอ้โห
อ่ะ
เธอจะหนีบให้เหรอหมดเวลาแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหดูเร็วมากเลยครับไม่ให้คนอื่นทำ
เอามาโอ้อีพี่อิงเยอะอ่ะ
โอ้สูสีไหมสูสีไหม
อ่ะ
โอ้โห
สูสีไหมต้องนับคะแนนไหม
อ่ะมานะเอาพี่
นับ
อ่านะครับนะ
อิงก่อน
อ่า
ครับอ่าอ่านี่ครับโชว์โชว์
พี่อัน
ถุยหนึ่งครับ
เฮ้ยมันหนีบยากเนาะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอนับก่อนนะ
สอง สาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวแม่นับนะดูนี่
สี่ ห้า
โอเคอ่ะ
และหกครับ
โอ้เยอะอ่ะ
โอ้โห
อ่ะดูของพี่อันหนึ่งว่างอันหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
นิ่ง
หก
นิ่งแล้ว
โอ้โห โอ้ยอ้าวพี่เฟิร์นครับพี่เฟิร์น
แต่จริงๆแต่ละตัวเนี่ยคะแนนมันไม่เท่ากัน
อ้าวเหรอ
อ๋อเหรอครับ
อ่า
ใช
อ้าว
ไข่นกกระทา
่ มันจะมีนับคะแนนอ่ะ
อ่า
อ้าวพี่เฟิร์น
อ่าพี่เฟิร์นนับก่อนพี่เฟิร์นนับก่อนได้กี่ตัว
หนึ่งสองสาม
อ่า
สี่ห้าตัว
โอ้โหพี่เฟิร์นปามาดพี่อิงไว้ฮ
ห้าตัวอ่า
ถ้านับนับ
ะ
อ่าลองลองดูคะแนนซิถ้าดูคะแนน
มันจะ คืออินเนียหกคะแนน
อ่าอ่า
หก
อ่า
ไส้กรอกไม่ใช่ฮะลูกชิ้น
คะแนน
ลูกชิ้นหก
ลูกชิ้นหกคะแนนงี้พี่เป้ก็ชนะแล้วล่ะเนี่ย
อันกุ้ง อันกุ้งห้านะอันกุ้งห้า
โอ้ อ๋อกุ้งห้าฮะ
อ่า
ใช่อันสามเหลี่ยมมาสี่
อ๋อสี่
แล้วก็อันอันไข่อ่ะสาม
บุถุยโอ้โหแต่ละอัน
แล้วก็อันที่เป็นถุงถุงอ่ะสอง
อ่าโอ้
แล้วก็อันข้าวโพดห่นึ่ง
นี สอ
ง
ของเป้มีสิบแปด
อ่าบวกกับ
แล้วบวกกับเท่าไหร่
สองบวกหนึ่ง
เมื่อกี้แต้มมาถุงไปหนึ่งอันอ่ะ
อันนี้
อ่าถุงอันหนึ่ง
อ่าสิบแปดถุงคือสองเป็น
สี่ อ่า
สี่
สี่ข้าวโพดห้า
กินแล้ว
ข้าวโพดห้า
อื ม
อันนี้ห้าค่ะ
เอ้ยข้าวโพดหนึ่งค่ะ
แล้วก็หนึ่ง
หนึ่งอันนี้เป็นเท่าไหร่เป็นห้า
อ่า
ห้าบวก
ห้า
ห้า
สิบแปดเป็น
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอันนี้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสามห้าสิบห้า
สาม อ่า
ยี่สิบห้า
บวกอันนี้เท่าไหร่คะ
หก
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 ยี่สิบเอ็ด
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 ยี่สิบสองยี่สิบสาม
บวกกับไอ้นี่
ยี่สิบสามเท่ากัน
เท่ากัน
เอ้าโอ้โห
โอ้ยพี่อิง
พี่อิงพี่อิง
ไม่ต้องนับก็ได้ จำนวนเยอะแพ้เฉย
ห้าอ้าว
อ่ะแพ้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 อันนี้แพ้ครับ
อ่ะพี่อิงแพ้อาจยกแรก
อืม อ่ะยังไม่
ยกแรก
เป็นของแม่ปูเป้กับพี่เฟิร์น
มันว่ะ
เล
คนละหนึ่งคะแนน
เย
ย้
อาจารย์ใส่เข้ามาค่ะเดี๋ยวเริ่มอีกเกมหนึ่ง
อ่ะยกที่สอง
อ่ะโอเคอ่ะ
มันน่ารักเนอะ
โอ้น่ารักมากอ่ะ
สามสิบวินาที
อ๋อโอเคครับโอ้โหโอ้โหตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยครับ แย่งกันใหญ่ ใหญ่รู้คะแนน นี่ครับพี่เป้ไม่ได้อีกไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ฮะ
อิงโกง อิงเอาไปแล้วสิบแปดคะแนนทีนี้อิงกวนอย่างเดียว
เอาจบแล้วจบแล้ว
แต่กวนด้วย
กำขี้อยู่กำตดฮะ เหลือสองวิฮะเราต้องทำสำเร็จ
เอาหม้อพังเลยทีเดียว
เอาหมดเวลาครับผมเร็วจริงๆขอโทษครับพี่เป้
แพ้
ไม่เราเหลือคะแนนเท่ากับพี่เป้เลย
โอ้อิงอิงมันจ้วงแบบว่าจ้วงลูกชิ้นสามไม้เสร็จแล้วมันกวนอย่างเดียวเลย
ดูดิอุ้ยแต่ให้ไข่ไปหนึ่งลูก
อ่
เออ
โอ้ย
าได้ได้ได้
สายว่ะ
แต่ขอบคุณค่ะ
เอ้าเฟิร์นได้อะไรฮะ
ได้สองอันนี้
เท่ากันนี่ไง
อ่าหยิบออกมาฮะหยิบออกมามานับก่อนฮะ
เป็นเท่าไหร่เนี่ย
นี่ได้เท่าไหร่นะ
ผลจากการโกงบ้านเมืองฮะ
หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ใช่ใช่สิบเอ็ด สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่ะพี่เฟิร์น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ่ะพี่พี่พี่เป้สิบเอ็ดนะอันนี้ห้านะครับผม
สิบเอ็ด
หกเป็นสิบเอ็ดครับผม
โอ้ย
อันนี้เท่าไหร่นะฮะ
หก
เป็นสิบเจ็ดฮะ โอ้โหสิบเก้าครับผม
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เก้า
เห็นไหมบอกแล้วเว้ย
เมื่อกี้คีบเองได้งั้นหรอเมื่อกี้คีบเองได้จริงไหมเนี่ย
ฮะ ใช่แต่นอกนั้นคือขวางทุกคนฮะ
เราเห็น
ขวางการเลือกตั้งทุกอย่างฮะ
พอ พอได้ลูกชิ้นเสร็จแล้วก็ขวางเลยทีนี้
ขวางอย่างเดียว
โอ้ยทีเนี้ยศึกแย่งลูกชิ้นแล้วอ่ะ
พี่อิงอันหนึ่ง หนึ่งเท่ากันหมดแล้วนี่ใช่ไหมอ่ะ
น้องๆห้ามบอกพี่อิงโกงนะครับผม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง
บอเมอร์แตกเลยเมื่อกี้
เวลาไปกิน เอ็ม เค อย่าแย่งกินนะน้องๆนะฮะ
หม้อหล่น
แล้วแต่มาเห็นเห็นพี่เอามากเลย
อ่ายกที่สาม
เอามา
เออแต่เอามันเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
จะแต้มเลยเอาเลย
มันเลยลูก
ยกที่สาม
อ่ะอีกกดเพลงเอ๊ะอ้าว
อ่ะได้อ่ะ
แพ้อ่ะอีกกด
เอาเขายังไม่หมุนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาอีกแล้ว
เอาตอนนี้เหลือสักที่แล้วครับผม
สงสัยเราจะพ่ายแพ้แล้วล่ะ
เฮ้ยห้าวิฮะห้าวิ โคตรเร็วเลย
ใส่ หมอแตก
เร็วจริงแล้วสุดท้ายเราก็แพ้เขาจริงๆเลยครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ นับคะแนนนับคะแนน
เอาร้อนร้อน
อ้าวโอ้โหเฌอแตมได้หมดเลยเหรอลูก
อันนี้ของอิงสิบเอ็ดบวกกับหนึ่งเป็นสิบสองครับ
โอ้ย สิบสองอ่ะห้า
สอง
โอ้โหโคตรเยอะเลยพี่เป้
สิบ
โอ้โหเก่งอ่ะ
โคตรเลยว่ะ
สิบ หกเป็นสิบหก
หกครับสิบหกครับ
สิบหกเป็นหกเป็น
หนึ่งสอง
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
สาม สี
อีนี่เท่าไหร่รู้ไหมอะ
่
อันนี้สามสี่แต้ม
ห้า
สามเหลี่ยมอ่ะยี่สิบสองเป็นยี่สิบหก
ยี่สิบหก
โอ้
โอ้
ยี่สิบหก
สามแต้มยี่สิบหกครับอันนี้อีกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
โอ้ทำไมเก่ง
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
โอ้โหยี่สิบเก้าครับ
โอ้เก่งมากอ่ะ
ไม่ใช่จำได้แปด
world record สถิติ
จำได้
โอ้
โลก
แปด
เมื่อตะกี้
มีการโกยด้วยนะมีการแบบ
เออ
อันนี้แพ้ทำงานแพ้
เอาพี่เฟิร์นแพ้เลยเหรอ
ก็นี่อ่ะสิบเท่าไหร่นะ
วาย
มา
สิบเอ็ดแล้วนี่เท่าไหร่นะ
วาย
เฮ้ยรู้สึกเมื่อกี้หน้าอยู่อย่างนี้มากเลย
มอเมอร์แตก
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่ายกต่อไปเอาเอาเหลือแต่ไข่สี่อันอะ
อ๋อ
จิ้มแต่ไข่อย่างเดียว
ไม่เอามันมีน้อย
ก็
อ๋อ
เออ
มีน้อย แต่ไม่มีใครจิ้มได้นะไข่
ไข่มันยาก
ไข่ยากนะไข่ยาก
ไข่ยากมากอ่าเอาสี่อัน
แล้วคะแนนมันก็น้อยด้วยใช่ปะ
ใช่โอ
ไข่อะ แล้วใครจะเอาทั้งนั้นยากก็ยากจริง
เอาไหมล่ะ
น้อย
เอาสิเอาสิ
เอาแต่ไข่เหรอ
เอาไข่เอาแต่ไข่
อ๋อจะไข่เพราะฉะนั้นคืออันอื่นเราไม่นับเลย
นะ
ให้เอาออก
ไม่เอาออกเอาออกเลยแต่ไข่สี่อันเลย
ได้มาก็ไม่นับ อ๋อเอาออกเลยนะฮะ
เออ
โอ้ยมันก็
เอาอย่างนี้ไหมล่ะใส่ไว้แต่ห้ามหยิบก็คือเอาแต่เฉพาะไข่อย่าง
อะไรอ่ะ ให้นี่แต่ไข่
อ่าได้
เดียวเออให้มัน
โอ้โหยากหนักเลย
อ่ะ
อ่าเราเอาแต่ไข่อย่างเดียวนะครับเกมนี้เออ
ผมว่าผมแพ้แน่เลยฮะ
สามสิบวินาที
หนึ่งสองให้มันหมุนก่อนนะ
มันจะหนีบได้ยังไงไข่
ก็ยังหนีบได้เลยครั้งก่อน
ไหนวะไข่
เนี่ยต้อง
มาแล้ว
โอ้โห
พี่อิง
ขอนะ
ใส่ ใส่
หมดแล้ว
อะไรมันมีอยู่สี่อันไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว
ร่วงหมดเลย
อิง
อุ้ย
อิงเล่นอะไรอ่ะ
ติงเปามือไป
ฟาวอ่ะฟาวอ่ะ
เปล่านิสัย
นี่ไงอ๋อของอิงเอามาลงเหรอ
มาลงมาลงคืน
หนีบไหมหนีบไหม
หนีบได้ครับ
เออ
อ๋อต้องหนีบแบบช่วงข้างใช่ไหมฮะ
อ่านี่
เออ
มันจะมีร่องให้นี่หนึ่ง
ใช่ไหมใช่ไหมพี่เฟิร์นไม่ได้ใช่ไหมพี่เฟิร์นไม่ได้ใช่ไหมฮะอ่า
ไม่ได้เลยอ่ะ ลื่นมากเลยอ่ะ
อ่า
เลย
อ่าเป็นไงแม่ปูเป้ได้เท่าไหร่สองพี่อิงได้หนึ่ง
สองครับหนึ่ง
สอง
ใช่ไหมอ่า
ครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแม่ปูเป้ได้กี่คะแนนแล้วอ่ะสี่ยกสี่อ่ะ
สี่แล้วสามป่ะ
สามแล้วอ่า
โอ้โ
อ๋อนี่
แม่
ห
เราเล่นมากี่เกมแล้วอะ
ปูเป้ได้สามพี่อิงได้หนึ่ง
นี่ฮะวิธีคีบไข่นะครับผม
พี่เฟิร์นได้หนึ่ง อืมอ่
ว้า
อ่
า
หลุดเลย
า
โอ้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องแข่งยกสุดท้ายแล้วมั้งเพราะแม่ปูเป้
ชนะแน่นอน
ชนะอยู่แล้ว
ก็แข่งพี่อิงกับพี่เฟิร์นไง
อ่ามาดูใครจะเป็นที่สอง
อ๋อต้องการที่สอง
เอามา
โอเคแข่งพี่อิงกับพี่เฟิร์นโอเค
อันนี้เอาเฉพาะอะไรอะหรือว่าไม่ไม่นับ
เอา
เอา
แล้ว
เอาเดี๋ยวเอาเล่นอะไร
เอาเลยเอาเลยเอารวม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 
ตลก นี่เยอะไป
เอาอย่างนี้
สอนสอน
เอารวมรวม
แล้วก็ใส่ไป
สอน
แตมดูดูเร็วเดี๋ยวพี่อิงกับพี่เฟิร์นจะแข่งกัน
ถ้าเจอ ลุงลางลุงตาก็เข้าไปยิงกันเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอคะลูกโอ้
ไว้ใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้
เออ
เอามา
อ่ามาพี่อิงกับพี่เฟิร์นยกสุดท้ายใครจะเป็นที่สองเราหาที่สองกันนะครับ
เสียงสวรรค์มาแล้วครับ ครับ
เอาเลย
กดเลย
มาเลย
โอ้โหโอ้โห
ไป
นิสัยอะไรไม่ได้โกงเลยเนี่ย
โอ้เสร็จแล้วจบจบ
ไม่ได้โกงเลยเนี่ย พังวันนี้แหละ
จบจบ
เอาตกตกไปแล้วไม่นับด้วยนะ
ลื่นอ่ะ
หมดแล้ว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 
อ่าเป็นไงครับหมดแล้ว นับคะแนน
อย่ามานับครับผมคนละชั้นกัน
อ่าไม่ต้องนับ
ลื่นมากเลยอ่ะ
พี่อิง พี่อิงเป็นที่สองใครเป็นที่สามครับ
พี่เฟิร์น
พี่เฟิร์น
ขอนับคะแนนหน่อยได้ไหมครับอยากรู้ว่าเวลา top form มันเป็นไง
เออเออ มันสนุกเนาะเนาะ
หกสี่ยี่สี่ยี่สี่บวกห้า
โอ้เหรอ
อ่ะให้เรา
โอ้โห
โอ้
โอ้เป็นไงล่ะเหมาคนเดียวเลยอ่ะเหมา
ยี่สิบเก้า
เหมาคนเดียวชอบกินลูกชิ้น
นี้เลย
โอ้
เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะแม่เอ
เย้
รองลงมาคือพี่อิงนะคะแล้วก็อันดับสามที่รองมาอีกก็คือพี่เฟิร์น
เย้ โอ้
เล่นกันสนุกสนุกเนาะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เราเล่นนะ
เดี๋ยวดอนเดี๋ยวดอนดอนเดี๋ยวดอนทีมพี่เฟิร์นจะถล่ม
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โอ้ เล่นไม่เลิก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ TamStory มากๆครับทั้งพี่โยพี่เป้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอิงน้องเฟิร์นด้วยนะคะ
ครับผม
จากร้อยแปดไลฟ์นะที่มาเล่นกันสนุกสนานกับเรานะคะ
ครับยินดีมากๆครับ
ก็ ที่นี่นะเรายังมีอีกหลายวิดีโอเลยที่ทำด้วยกันสนุกสนุกทั้งนั้นนะคะคอยติดตามจากทั้งสองช่องเลยนะ
เย
เย้้
ไปแล้วนะ
วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบ
เย
ย
าย
้
เฌอแตมบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ